มาค่ะทุกคนมาต่อ EP 3 รัวๆกันเลยจ้าตื่นมาเช้านี้ก็ยังสิคงอยู่โรงแรมโกลเด้นซีคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้ก็สิเป็นเช้าที่ต้องเช็คอินออกจากโรงแรมแล้วค่ะก่อนอื่นก่อนใดเราก็ต้องมากินอาหารเช้ากันสักก่อนสำหรับอาหารเช้าของโรงแรมก็สิประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สิมีข้าวพงข้าวผัดสปาเกตตอกเกตตี้ฮอทดงฮอทดอกผัดซีออกซีอิ๊วข้าวต้มข้าวต้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศภายในโรงแรมก็สิประมาณนี้กันเลยจ้าเขาก็สิมีอาหารเช้าสำหรับฝรั่งนำเด้ก็สิมีอันอีหยังก็นี่สลงสลัดคอนฟงคอนเฟกเนาะค่ะพี่น้องค่ะและนี่ก็จัดสลัดมาแล้วนึง <laughs> มื้อวานนี้ก็กินหนักไปแน่จักน้อยเช้านี้ก็ขอเบาๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วโซนนี้ก็สิเป็นโซนปิ้งย่างขนมปังเนาะค่ะสำหรับอาหารเช้าของเฮาคาบนี่ก็สิเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ขนมปังก็สิปิ้งออกมาประมาณนี้เลยค่ะป๊าดคืองามแท้งามคือก้นปิ้งหันไหมค่ะ <laughs> นี่บัฟเฟอร์ก็ราดน้ำผึ้งจุกๆไปเลยจ้าเอาย้ายคาบนี่เจ้าคือว่าสิขอกินเบาๆบ่แม่นติโอ้ยพี่น้องขาเห็นอันใดก็อยากกินแม่ค่ะโดยเฉพาะสลัดนี่ก็เป็นตาแซ่บบักคักนี่มีฮอตสปาเกตตีซันเดอร์มื้อนี้สำหรับอาหารเช้าของเฮาก็สิประมาณนี้กันเลยจ้าหลังจากกินข้าวเรียบร้อยดีแล้วเฮาก็สิพากันเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเด้อค่ะพี่น้องค่ะในส่วนของสถานที่ถัดไปก็สิขอมาแบบรัวๆกันเลยค่ะเพราะว่าคลิปของเฮานี่ก็หลายฉากหลายตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะสำหรับสถานที่ที่2ของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นวัดถ้ำแจงเด้อค่ะพี่น้องค่ะวัดถ้ำแจงก็จะถูกตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเนาะจ้าก่อนสิไปนามาหลังมื้อนี้ก็สิขอหวยกันสักก่อนป๊าดพี่น้องผีทั่วของเฮาได้3ตัวตรงกันเลยค่ะและนี่ก็สิเป็นบริเวณภายในวัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์คนก็สิเป็นส่งหลายจักหน่อยบริเวณในวัดนี้ก็จะถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับองค์พญานาคองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันแล้วค่ะสิเป็นองค์แรกเลยค่ะที่เขาเจ้าสร้างใหญ่ปานนี้อันนี้เพิ่นก็บอกมาว่าใช้เวลาสร้าง2ปีพุ่นเด้พี่น้องสำหรับความสูงขององค์พญานาคก็สิอยู่ประมาณ31เมตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะลำตัวเส้นผ่านศูนย์กลางก็สิกว้าง2เมตรแล้วก็มีช่องลอดใต้ท้องพญานาค9ช่องเด้อค่ะพี่น้องขายาว222เมตรกันเลยทีเดียวนี่เลยค่ะพี่น้องขาย่างผ่านแต่ละช่องเขาก็สิมีคาถาให้สวดนำค่ะสำหรับผู้ใดที่มีจิตศรัทธาหรือสนใจก็มากราบไหว้สักการะบูชาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภก็สามารถขอได้เบิดค่ะนี่ตอนที่เฮาบูชาธูปเขาก็สิให้ผ้าแดงมานำเด้ให้ผ้าแดงเขาก็สิให้เฮาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเนาะค่ะพี่น้องค่ะและสิ่งสำคัญก็คือเฮาขออีหยังก็เขียนลงไปเลยค่ะสำหรับที่วัดถ้ำแจงสิริสิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้เที่ยงแล้วก็สิขอตัดภาพมาที่ณร้านริมแก่งนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคาบนี้เฮาก็สิฝากท้องไว้อยู่นี่กันค่ะโอ้ยพี่น้องสิริก็อยากสิบอกว่าร้านอาหารอยู่นี่ร่มรื่นบักคักเลยค่ะด้านข้างก็จะถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วก็แม่น้ำนะคะพี่น้องค่ะนี่เขามาข้างในร้านก็สิประมาณนี้กันเลยจ้าสำหรับอาหารร้านนี้เพิ่นก็สิเป็นสไตล์อาหารป่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่แนมไปอีกฝั่งก็สิเห็นแก่งกระจานนำค่ะพี่น้องเอ้ยสิดีก็อยากสิบอกว่า feel คือได้อะค่ะพอแต่มาฮอดแล้วก็คือเก่าคือเดิมพี่ทัวร์ของเฮากับบริการดีบักคักเลยค่ะแนี่ก็สิเป็นอาหารของเฮามื้อนี้ แต่ว่ามื้อจริงก็สิมีเพิ่มไข่ตุ๋นหม้อไฟนำเด้พี่น้อง ที่จริงแล้วก็บ่ได้เพิ่มดอกค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนจากปลาบึกลวกเป็นเมนูไข่ตุ๋นหม้อไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่สิถูกเปลี่ยนในวันจริงก็คือปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเด้อค่ะ ทางร้านเพิ่นก็ให้เหตุผลมาว่าช่วงที่เฮามาเที่ยวปลาบู่หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางทีมงานเฮาก็เลยปรึกษากันว่าสิเปลี่ยนเป็นปลากะพงทอดแทนค่ะ สำหรับมื้อนี้วิวแล้วก็บรรยากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 10 เต็ม 10 นี่บ่หักเลยค่ะ แล้ว EP หน้าสิริสิพาไปไสก็บ่ควรพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปเลย บาดนี้ไป EP ต่อไป